วันนี้จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ โอ เคนะครับคุณ วันนี้ก็จะมา เล่น อะไรดีวะ เล่นอันนี้แล้วกัน ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ผมเคยเล่นอยู่นะมันก็สนุกดี
ทั้งหมด จัดแถว ปักฉมวกปฏิบัติ
เอาผิดผิดผิดเอาผิด ผิดผิดไม่นะ ผิด ผิด bro please ผิด ผิด
ลูกหนังปฏิบัติ
ลูกนั่ง ลูก อยู่ไหนวะลูกนั่งนะ ก็กูติดลบอีกแล้วเหรอไอ้ไก่ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ติดลบไก่
ทั้งหมด เลิกแถว ทั้งหมดจัดแถว
เอ้า
วันทยา
ปัด ลอยต่อเร็ว
ซ้ายหัน ทั้งหมด เลิกแถว ทั้งหมดจัดแถว
เอาไอ้ที่ เฮ้ยตอนนี้ผมได้ เลือกว่ะ ผมจะเอา
แทงปลาไหลปฏิบัติ
แทงปลาไหล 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 เนี่ยเด็กภาษีไม่รู้ อันนี้ยากเลย
ซ้ายหัน
โอ้โห มีคนผิดด้วยซะด้วย นั่นไงว่าแล้ว
ทั้งหมด เลิกแถว ทั้งหมดจัดแถว มอบพี่บอกให้มอบ แทงปลาไหลปฏิบัติ
แทงปลาไหล แทงปลาไหลแทงให้แตก ทั้งหมดเลิกหนุ่มนะ
ทั้งหมด เลิกแถว ทั้งหมด จัดแถว
กูยังไม่ทำที่อะไรสักอย่างอีกคน เอาไอ้เหี้ยไม่มีคนหลงผิดซะด้วย อีกแล้วเหรอวะ ไอ้เก๋เร็วจังอีกแล้ว ทั้งหมด เต็มตัวโดนหนำนะ
ทั้งหมด เลิกแถว Help me! จัดแถว
นี่ มาแล้วเมื่อกี้ผมลืมเปิด เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยติดลบควายทำไมวะใครใช้ติดลบกากดิ เมื่อกี้ผมลืมเปิดคลิปนะ ตอนนี้ผมได้ที่หนึ่งแล้ว นี่คนที่ กระโดดตบก็คือคนที่คะแนนน้อยที่สุดก็คือโดนลงโทษนะ แต่ผมไม่โดนไงผมที่หนึ่ง ผมเป็นพลทหารอยู่ โอเคนะครับจบเท่านี้ครับ ไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวกูจะนมให้แม่งเตะเลย